สนับสนุนโดย แกรนด์สปอร์ต
ขอต้อนรับกลับมาในช่วงสุดท้ายของ 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กับน้องเจเจมกรธวัชยิ้มละไมพร้อมกับคุณพ่อมนตรียิ้มละไมอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยและวันนี้สำหรับน้องเจเจบุตรชายของพี่มนตรีเป็นเยาวชนทีมชาติไทยเป็นนักกีฬาปีนหน้าผาครับคุณผู้ชม ต้องบอกน้องเจเจว่าเราทึ่งมากในความสามารถของน้องเจเจดูจากคลิปที่เราเห็นเนี่ยเราคิดว่าน้องเจเจมีอนาคตมากๆน้องเจเจเริ่มปีนมาครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นเด็กมากเลยครับประมาณปสองปสาม
ป.2 คุณผู้ชมป.2 นี่ก็คืออารมณ์5ขวบเนาะ6ขวบประมาณนั้นอ่ะมาถึงตอนนี้ก็ประมาณเกือบ10ปี10ปีนี้รางวัลเยอะมากคุณผู้ชมแต่ต้องถามน้องเจเจก่อนว่า วันที่เรารู้สึกว่าเราชอบกีฬาปีนหน้าผา คือเจเจรู้สึกยังไง
ก็ ตอนเริ่มปีนแรกๆอะครับ พอปีนไปเรื่อยๆ master ที่โรงเรียนเขาก็เห็นว่าเออเนี่ยเราชอบมาปีนเขาก็เลยชวนมาแบบฝึกซ้อมชวนมาสอนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วทีนี้มันก็มีเหมือนมีรายการแข่งขันในโรงเรียน ผมก็เลยลองแข่งดูแล้วปรากฏว่าผมทำผลงานได้ดีมากครับแล้วก็ได้เหรียญมาเรื่อยๆ พอ master เห็นแววในตัวผมก็เลยเอาผมมาเป็นนักกีฬาครับ ก็รู้สึก ว่านี่น่าจะเป็นทางครับ
ครับมันคือการสะสมมาเรื่อยๆเหรียญแรกนี่ได้ตอนอยู่ป.อะไรฮะ
ก็น่าจะปสองเลยครับพอเข้ามา
ป .2 ป .3 เลยคือครั้งแรกๆที่มาเล่นเนี่ยก็คือ ก็เหมือนกับชนะเพื่อนๆเลยนะครับ
ใช่
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพี่มนตรีถามจริงๆในมุมของคุณพ่อที่เป็นนักฟุตบอลทีมชาติอ่ะ ลูกเราแบบไม่ชอบฟุตบอลแต่อยู่ๆมาเล่นปีนผาตัวคุณพ่อมนตรีสนับสนุนไหมหรือรู้สึกยังไง
ก็จริงๆก็สนับสนุนเขานะครับเพราะอยากให้เขาเล่นกีฬาอะไรก็ได้ที่เขาชอบอะฮะ
อ๋อ
เขาเรียกว่าได้ผ่อนคลายได้มีกิจกรรมทำหลังเลิกเรียนนะครับไม่ได้คิดเรื่อง
ครับ
ซีเรียสว่าเขาจะต้องเป็นนักบอลหรืออะไรเลย
โหคุณพ่อไอ้นี่ดีมากเลยนะอยากได้มุมมองนี้บอกกับคนอื่นครอบครัวคนอื่นว่าความคาดหวังที่พ่อมีต่อลูกมันต้องเปิดกว้างเปิดโอกาสให้ลูกแค่ไหนครับ
ครับก็คือ เราเอาที่เขาถนัดเอาที่เขาชื่นชอบครับเราอย่าไปบังคับเขาให้เขาเลือกด้วยตัวเขาเองว่า เขาชอบทางนี้มากกว่า เราเป็นพ่อแม่
ครับ
ที่สนับสนุนเขาแค่นั้นเองในสิ่งที่เขาชอบ
แต่คุณพ่อมีการสนับสนุนให้กับเจเจยังไงบ้างครับพี่มนตรีสนับสนุนลูกยังไงครับ
คือเบื้องต้นเลยก็คือว่าหลังเลิกเรียนเนี่ยเราจะพาเจเนี่ยไปซ้อมไป train ร่างกายต่างๆที่เขายังขาดอยู่บางส่วนนะฮะ
ครับ
เช่น สมมุติว่ากล้ามเนื้อการปีนผามันต้องใช้กล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อนิ้วหรือว่าอะไรเราก็จะพาเขาไปฝึก ในทักษะ
อืมอืมซึ่งหมายความว่าพี่ก็เอาทักษะที่พี่พอมีจากการเป็นนักกีฬาทีมชาติเนาะว่าเขาวอร์มยังไงเขาต้องฝึกยังไงอะไรยังไงนะครับแล้วก็เอามาให้กับลูกใช่ไหมครับคุณพ่อมีส่วนสำคัญในการที่จะสนับสนุนเจเจยังไงบ้างครับเจ
ใช่
ก็ช่วง หลัง หลังจากแบบหลังเลิกเรียนก็จะให้ผมไปออกกำลังกายอย่างอาจจะมี weight training บ้างมีวิ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับสร้างกล้ามเนื้อขา มันก็ช่วยทำให้ผมไป ปีนไปมีอะไรมีแรงมากขึ้นครับ
ครับผม
อย่างบางครั้งก็อาจจะมี ให้ไป มีการฝึกซ้อมแบบเหมือนที่พ่อผมเคยฝึกมาก่อนอย่างเช่นแบบวิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับวิ่งสลับ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ผมเห็นว่าโอ้โหคุณมีคว้าแชมป์ประเทศไทยด้วยตั้งแต่รุ่น7ปี8ปี9ปีคือ3ปีซ้อนเลยอะ7 8 9เลยใน3ปีนั้นแล้วก็มีไปรางวัล ชิงแชมป์เยาวชนโลกด้วยอ่ะ นะครับเป็นการคว้าอันดับที่20ถูกไหมฮะ ครับ
ครับ
อันนี้นี่คือเข้าไปอยู่กับหน่วยงานไหนที่เขาพัฒนาคุณต่อให้เป็นนักกีฬาเยาวชนทีมชาติไทย
ก็มีสมาคมกีฬาปีนหน้าผาแห่งประเทศไทยครับ
เขาเห็นแววคุณใช่ไหมเขาไปเจอคุณที่ไหน
ก็รายการแข่ง ชิงแชมป์ประเทศไทยครับ
ครับอืมเขาก็เลยมาชวนเราว่าเฮ้ยอยากจะเป็นทีมชาติไทยหรือเปล่าอย่างนั้นนะ
ก็ประมาณนั้นครับ
โอ้อันนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ธรรมดาเนาะคือจริงๆกว่าจะเป็นนักกีฬาทีมชาติได้เป็นเรื่องที่ผมว่ามันคือตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศอ่ะพอเขาชวนเรามาเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศส่วนตัวเจเจรู้สึกยังไงตอนนั้นเราอายุแบบ10ขวบ11ขวบไหม
ตอนนั้นก็เด็กมากก็ยังไม่ได้รู้ว่ามัน น่าตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นแต่พอมาเรื่อยๆพอเริ่มโตมาก็เริ่มรู้สึกว่าเออมันก็ เป็น ความน่าดีใจอ่ะ
ครับมันเป็นภาระที่เราต้องแบกกดดันไหมสำหรับเด็กอายุ15
มันก็มีบ้างครับแต่ว่าก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
ครับ คุณผ่านการแข่งขันทั้งในระดับประเทศถึงระดับโลกมากี่รายการแล้วครับ
มาเยอะมากเลยครับหลักๆก็มีเอเชียเคแล้วก็มี World Youth ครับ
อันนี้เป็นแบบ การแข่งขันหลักในระดับโลกเลยนะอย่างที่เมื่อกี้คุณบอกว่า คุณได้คว้าอันดับที่20เนาะอันแล้วก็มี การแข่งขันโอ้โหคุณได้มาหมดเลยตั้งแต่ระดับเหรียญเงินเหรียญทองเหรียญทองแดงคือได้มาแล้วทั้งนั้นเลยแต่ถ้าถามถึงรางวัลที่คุณภาคภูมิใจมากที่สุดคือรางวัล
เป็นรางวัลที่ตอนนั้นแข่งรายการ ACK Championship ครับ 2018 ที่ประเทศไทยครับ ผมได้เหรียญเงินประเภทคอมไบ
ครับ อืม เราได้เหรียญเงินแต่เราภูมิใจกับเหรียญนี้มากเพราะว่าอะไร
มันแข่งกับหลายประเทศอะครับในเอเชียแล้วก็มีคนเก่งๆเยอะอะครับ
โอ้โหผมเคยเห็นลูกแบบเหมือนไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยนะในความรู้สึกผมอะ มันต้องมีความพร้อมยังไงถึงสามารถที่จะไปเล่นกีฬาปีนหน้าผาได้
ก็ต้องฝึกซ้อมมาอย่างนานนะครับออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อครับ เพราะว่ากีฬาประเภทนี้ก็ใช้กล้ามเนื้อเยอะครับ
อย่างของคุณเนี่ย ความตั้งใจที่จะเป้าหมายของการแข่งขันกีฬาปีนหน้าผาน้องเจเจตั้งใจไว้ยังไงครับ
ผมตั้งใจว่าอยากจะไปแข่ง World Youth คัดตัวไปแข่ง World Youth อีกแล้วก็ พยายามเข้ารอบแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะได้เหรียญในรายการนั้น
ครับ ตอนนี้สำหรับกีฬาปีนหน้าผาได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐหรือว่าการกีฬาหรือเอกชนยังไงบ้างครับ
ก็มีตอนฝึกซ้อมครับเขาก็จะช่วย train ช่วย มีโค้ชมาช่วย train ครับช่วยบอกว่าเราทำแบบนี้มันจะดีกว่านะเราออกกำลังกายท่านี้จะได้กล้ามเนื้อส่วนนี้เอาไปใช้ปีนตรงนี้มันจะได้พัฒนาขึ้นครับ
ครับ แต่ผมเชื่อว่ากีฬานี้จะเป็นกีฬาที่ทำให้พวกเรา รู้จักกันมากขึ้นเวลาเราชมกีฬาปีนหน้าผาเนี่ยชมยังไงดูจากความเร็วเป็นหลักหรือท่าทางหรือยังไงเพื่อให้เราดูคนดูดูแล้วมีความรู้สึกอินกับกีฬานี้ครับ
ก็คือกีฬานี้มันจะมีอยู่3ประเภทครับ
ครับ
จะมีประเภท speed lead แล้วก็ boulder speed นี่จะเป็นประเภทที่ผม ถนัดครับจะเป็นการใช้ความเร็วในการขึ้นไป ใครเวลาเร็วสุดก็เป็นผู้ชนะครับ lead จะเป็นการปีน ใช้เชือกขึ้นไปสูงๆ15-20 เมตรอะไรเงี้ยครับส่วน boulder จะเป็นกีฬาที่ จะเป็นประเภทที่ปีนเตี้ยๆประมาณ5เมตรแต่ว่าข้างล่างจะมีเบาะรองรับครับ
อ๋อเข้าใจแล้วอย่างเจอที่เกาะมันอาจจะยากขึ้นหรืออะไรขึ้นแม้ว่ามันจะเตี้ยแต่ว่าโอกาสที่จะพลาดหรือว่าความยากในการปีนขึ้นไปแม้กระทั่ง5
ใช่
เมตรก็ยังยากเลยอย่างนี้ ใช่ไหมครับน่าสนใจมากน่าสนใจมาก เขาให้สมญานามคุณว่าเป็นสไปเดอร์แมนของวงการนี้เลยของคนไทยเคยได้ยินไหมฮะเขาบอกคุณปีนเร็วมากโดยเฉพาะในเรื่องของ speed ที่คุณเร็วจริงๆหาคนไทยที่เร็วแบบคุณยากเลยอ่ะนะครับ รู้สึกยังไงกับฉายาสไปเดอร์แมนเมืองไทย
นั่นแหละครับก็ชอบดูด้วยสไปเดอร์แมน
<laughs> พี่มนตรีรู้สึกยังไงที่ลูกมีฉายาแบบนี้
ก็เราก็ภูมิใจนะที่ว่ากีฬาที่ลูกเล่นแต่ตอนเด็กๆแล้วเขาไป แข่งแชมป์ประเทศไทยเนี่ยแล้วก็สามารถ ไปได้เหรียญทองหลายๆปีเนี่ยก็ทำให้สมาคมคือสมาคมเขาจะคล้ายๆว่าจะมีการคัดเลือกฮะ
ครับ
ว่าเด็กที่แชมป์ปีนหน้าผาในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีการเป็นตัวแทน ไปแข่งในระดับเอเชียอาเซียนอะไรเงี้ยแต่สำหรับเยาวชนไปเรื่อยๆแล้วพอมารุ่นนี้มันเป็นระดับโบของเด็ก ก็เขาก็ได้อีกเราก็ภูมิใจครับก็ภูมิใจที่มีฉายาเป็นสไปเดอร์แมนก็ภูมิใจ
ก็เป็นเยาวชนทีมชาติไทยแล้วเนาะต่อมาก็คงจะเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยจริงๆเพราะว่าถูกบรรจุไว้ในโอลิมปิกแล้วเราสู้ก็ได้ไหมพี่มนตรี
ก็ต้อง พูดเรียนตามตรงเลยว่าในระดับโลกเนี่ยเขาไปกันไกลมากแล้ว แต่ว่าถ้าเรา เขาเรียกอะไรนะสมาคมให้ความสำคัญให้ความจริงจังกับการแข่งขันเนี่ยก็คือเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆ เช่นสมมุติว่าปีหน้าเรารู้ว่าจะแข่งก็เตรียมตัวตั้งแต่ปีนี้เลย ก็มีโอกาสนะครับสำหรับทุกประเภทเลยคือ ทั้งลี speed boulder เนี่ยบอกเลยว่าน้องๆที่เล่นกีฬาชนิดนี้อยู่ในประเทศไทยเนี่ยพ่อแม่แต่ละคนเนี่ยค่อนข้างทุ่มเทแล้วก็ ให้ความจริงจังกับการแข่งขันระดับโลกมากเลย
การเป็นนักกีฬาแล้วสร้างชื่อเสียงให้ประเทศทำให้คนรู้จักประเทศมากขึ้นอาจจะผ่านจากกีฬาประเภทนี้ก็ได้น้องเจเจครับถ้ามีเยาวชนคนอื่นๆหรือคนไทยที่สนใจเรื่องกีฬาปีนหน้าผาน้องเจเจอยากแนะนำพวกเขาอย่างไรบ้างครับ
ก็ลองมาเล่นกันได้นะครับลองมาปีนดูอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับแต่ก็ รักษาความปลอดภัยด้วยครับ safety
ถ้าผมจะถามว่าคุณตกหลุมรักกีฬาปีนหน้าผา ในความรู้สึกของคุณกับกีฬานี้เป็นยังไงบ้าง มันคือชีวิตจิตใจเลยไหม
ก็ผูกพันแหละครับก็เล่นมาหลายปีแล้วแล้วก็มีเพื่อนๆที่ว่า เราปีนมาด้วยกันเราซ้อมมาด้วยกันอย่างเงี้ยครับมันก็ เลยผูกพัน
วันนี้ขอบคุณที่สละเวลามาพูดคุยกับเราในรายการนี้นะครับขอบคุณมากๆครับน้องเจเจครับ
ครับ
และขอบคุณอย่างที่สุดกับพี่มนตรียิ้มละไม
ครับ ครับ
ดีใจที่ได้เจอพี่ในฐานะแฟนบอลทีมชาติไทยนะครับพี่ก็ยังดูหนุ่มมากๆในวัย50วันนี้กลายเป็นผู้จัดการของน้องเจเจในสาขาของนักกีฬาปีนหน้าผาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ติดตามผลงานพี่และครอบครัวตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับพี่มนตรีครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ทั้งหมดนี้คือ 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ครับคุณผู้ชมที่ชมรายการเราผ่านทางโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 วันนี้เวลาหมดลงแล้วแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากชมการพูดคุยของผมและพี่มนตรีและก็น้องเจเจเพิ่มเติมมากขึ้นสามารถไปชมต่อการพูดคุยนี้ได้ทาง YouTube Channel Search Group Official นะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านรับทราบได้ว่าถ้าคุณชอบอะไรทุ่มเทตรงนั้นไปอย่างสุดๆสามารถที่จะทำได้อย่างคุณปิ๊บประวิทย์ชอบวาดภาพก็สามารถจะมีงานศิลปะออกมาได้อย่างสวยๆและสามารถที่จะสร้างเป็นธุรกิจได้ชอบกีฬาก็สามารถจะทุ่มเทจนสามารถเป็นตัวแทนทีมชาติไทยให้เป็น ความภาคภูมิใจของตัวเองครอบครัวสังคมรวมถึงประเทศชาติได้ด้วยทุ่มเททำในสิ่งที่ตัวเองรักทำให้ดีที่สุดจะไปสู่ความสำเร็จได้วันนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ